สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักธุรกิจปิดประตูแพ้มาชมนะครับนักธุรกิจสาวนะครับวันนี้ ปะทะกับหมากฮอตขั้นเทพกระดานที่หนึ่งว่าเลยนะครับ วันนี้เล่นกันมันๆ4กระดานครับ ใช้เวลาประมาณ10นาทีเศษ มาชมกระดานที่หนึ่งว่านัก สู้สาวหรือว่านักธุรกิจสาวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจะสามารถ กำชัยชนะได้หรือไม่ในกระดานที่หนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจอีกเช่นเคยครับ นักธุรกิจสาวแทรกเข้ากิน เลือกกินตามอัธยาศัยครับ เลือกกินตัวนี้ ครับ นักธุรกิจสาวท่านนี้มาบ่อยครับ เป็นนักต่อสู้นักวางแผน ทุกอย่างก็ต้องมี การวางแผน นะครับวิธีการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ นะครับ จะเป็นยังไงครับ กระดานที่หนึ่งนี้ยังไปเรื่อยๆก่อน ดูทิศทาง ครับ แทรกเข้าไปไหม แทรกเข้าไปครับ ขั้นเทพก็ต้อง หลบฉากครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้นักธุรกิจสาวได้เปรียบครับ ได้เปรียบมีโอกาสที่จะกินฟรี นะครับกินฟรีไป นะครับ ก็โดนกินฟรีคืนแต่ว่า หมากได้เข้าฮอต มากกว่านะครับคือตัวสำคัญแหละครับ ครับเดินไปเรื่อยๆครับชม การวางแผนครับ ธุรกิจสาว เอาละครับนักธุรกิจสาวเข้าฮอต2คราวนี้ความได้เปรียบของหมากฮอตนะครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาดูว่า ขั้นเทพจะมีวิธีแก้อย่างไรนะครับ ที่จะป้องกันตัวยังไงนะครับ ค่อนข้างจะยากแล้วครับเพราะว่าหมากมาอยู่ใน นะครับ โดนแล้วครับ เรียบร้อย กินฮอตคืน แล้วก็ตามกินฟรี นี่ครับคือจุดจบของหมากฮอตขั้นเทพตรงนี้สำหรับกระดานนี้นะครับ นักธุรกิจสาว เป็นฝ่าย ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ต่อไปเลยครับ กระดานที่1ผ่านไปแล้ว นักธุรกิจสาวสามารถกำชัยชนะได้ ด่านที่2จะเป็นอย่างไรนะครับ แลกกันนะครับ กล้าได้กล้าเสีย นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้กำลังใจมาถึงตอนนี้ครับ ไปอีกแล้วครับ ลุย กล้าได้กล้าเสียจริงๆนะครับสำหรับนักธุรกิจสาว แทรกเข้าไปอีก ยังไม่แทรกครับ เป็นหมากฮอตขั้นเทพ ครับคราวนี้ก็ ครับ คราวนี้ก็โดนกินฟรีไปแล้วหนึ่งนะครับ หมากฮอตขั้นเทพกินฟรีไปแล้วแต่ว่า นักธุรกิจสาวของเราก็กินฟรีคืน แล้วก็นักธุรกิจสาวก็จะ มีโอกาสก็กินฟรีอีกนะครับ อะไรกินนะครับ นะครับ ขั้นเทพทำไงคิดผิดแล้วขั้นเทพนะครับ ขั้นเทพมากินอย่างนี้ เท่ากับฆ่าตัวตายแล้วครับ เนี่ย จะกินได้นะครับกินอย่างนี้ฆ่าตัวตาย 100% ครับ ให้ เปิดให้กิน2เลยนะครับ แล้วก็ฮอตฆ่าฮอตไป ที่เหลืออยู่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ นักธุรกิจสาวขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปกระดานที่3กันเลยนะครับ ตื่นเต้นดีนะครับนักธุรกิจสาว รอบคอบในการเดินแต่ละ ตานะครับ ไปนะครับ อ้าวให้กินฟรี เพื่ออะไร ดูแล้วครับหมากฮอตขั้นเทพให้กินฟรี ให้กินอีก โอ้โห ให้กินแค่นี้นะครับยังไงก็ ยังเสียเปรียบอยู่นะครับเข้าฮอตได้ก็จริงแต่ว่าก็จะถูกฆ่า นะฮอตก็จะถูกฆ่าโดย หมาก นะฮะ นี่ครับ ทำไงล่ะครับ จึงเอาตัวรอด การเลยนะครับฆ่าฮอตเรียบร้อยแล้วนะครับ หมากก็เหลือมากกว่า นักธุรกิจสาวทำได้สวยครับ ครับเข้าฮอตไปแล้วนะครับ ครับต้องระวังนะครับหมากฮอตขั้นเทพ เข้าฮอตถึงนะครับ ไม่ต้องสนว่าจะถูกฆ่าหรือไม่ฆ่านะครับ ขั้นเทพก็คงจะ ชั่งใจนะครับ ไปแล้ว กินให้เหลือน้อยลง ครับ สกัดไม่ได้นักธุรกิจสาวขึ้นนำ 3-0 ครับ มาทางกระดานที่ 4 กระดานสุดท้าย โอ้โหนักธุรกิจสาวก็จะปิดกระดาน ทุกกระดานเลยเชียวหรือครับ มาดูว่าจะมีสัก แต้มไหมที่ถูกชิง ถูกแย่งไปนะครับจากหมากฮอสขั้นเทพ หมากฮอสออนไลน์ ชมกระดานนี้ครับ อ้าวแลกไปเลยครับโอ้โหแทรกเลย เขากินอีกไหมครับ กินอย่างนี้ก็ จัดการเลยนะครับ โอ้โหกินอีกนะครับ แล้วก็กินตะพุตะพือนะครับหมดแล้วคราวนี้นะครับหมากฮอสขั้นเทพกำลังจะไม่มีที่ไป นะครับหมดแล้วครับหมดแล้ว จบเกม นักธุรกิจสาว ชนะท่วมท้น 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ